แล้วนะ
เกียร์ถอยหลังเลยพี่
First flight kyosho
เดี๋ยวโชว์50 Spitfire
kyosho 50ลำนี้บินโคตรดีนะครับผมบอกได้เลย First flight โดยอาจารย์จิต Controller อาจารย์เจนะครับ นี่ จัดไปเฮีย
โอ้โหลมแม่งตีหางนะดูก่อนเลย ดีนะ เอาดูนอกเลย
Take off
โอ้โห
นิ่มนิ่ม
ออกจะเดินหนีไปไหนนะ ยิงขวาเจ เบาเบาเบา โอ้โหพอดีเป๊ะเลยว่ะเจ
เอออย่าเพิ่งใจเย็น
ดูดิ จะดูยากว่ะออก ไปใช่ไหม ออก เบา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  ออก ขวา ไปซ้าย เบาเบาเบาอย่าเยอะไปเยอะไปเนี่ย เอาครับ อย่างนี้ว่ะ
ไหนว่าลำมาเฮีย
โอ้ยเปิดแค่12 มิล15 มิลเองนะ
มาเฮียมา เฮียเขาบอกถ้ามันไม่ดีเขาจะขายต่อให้ผมนะครับ
ล่อง
แต่ผมรับประกันเลยบินดี
เรายังลอยอยู่ไหม อีอัดแล้วนะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอเข้าเราตั้มก่อน
โอ้โหเสียงเครื่องนิ่มที่ไหน
เฮียบินมันจัดเลย
<laughs>
บอยถอยหน่อยบอย
เดี๋ยวเรื่อง
ไฟแรกนะ โอ้ยเหี้ยบอยไฟเล่นท่าแล้วเว้ย เอาเลยครับ รู้สึกว่าอัพดาวจะเร็วไปหน่อยนะเราเบา เดี๋ยว จะทำแม่งอย่างนี้อย่างนี้ครับมันจะเดินหรือเปล่า เฮียเร็วว่ะ เดี๋ยวปิ้นให้หน่อยเว้ยลบ elevator หน่อยเดี๋ยวแฟบ ไอ้แฟบไม่ต้องไม่จำเป็นก็ได้ เดี๋ยวยืมไว้เผื่อเฉยๆแต่ไม่เอา เพราะมันตาต้องไม่บิน เอามันบินง่าย บินง่ายแต่จำเป็นต้องมีแสง ก็วันนี้มีลมไว้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมเผื่อไว้ก่อน นี้ตัดเลยนะ
ตัดลงแล้วครับ อ๋อยังใช่ไหมเฮีย
ต้องมีเครื่องหรอมีการ กลางล้อเช็คครับ
landing ครับ
ด้วยด้วยแอปทำงานไว้มา เอารถได้อย่างละห้าไง ไม่รู้แล้วแต่มืออ่ะ
ลงแล้วครับ ลงสวยๆ ปั๊บนิ่มๆ
อะไรวะ
เรียบร้อย โอเค เจฮะ ผมเคยบินอยู่นะเนี่ยบินโคตรดี
แล้วมาแต
ไม่ให้
งใกล้บินยังโอ้สายปลั๊กหัวเทียนหลุด
อ๋อหัวเทียน
แรงจนปลั๊กหัวเทียนหลุดอะครับดูดิ
โอ้ยให้เกินไป
หวานเจี๊ยบ